เกินเลยไปด้วยจริงๆครับ สนุกเกินเลยครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตแถลงนิดนึงนะครับ สนุกกันเลยกับสนุกเกินเลยคนละอย่างนะพี่นะ
ครับ
ครับผม
นะ สนุก อ่า พอดีเมื่อสักครู่นี้สายข่าวผมรายงานมาว่ามีกรมข่าวลือออกข่าวที่อาจจะมีการบิดเบือนเล็กน้อยนะครับ
ผมเปิดไมค์หรือยังครับ
ทุกคนได้ยินข่าวลือไหมฮะ
ผมเปิดไมค์เนี่ย
ไม่รู้ครับ
ดูให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
<laughs>
ผมไม่ดูครับ
อ่า
คุณให้ผมติดผมก็ติดเลยครับ
เอาอีกอันก็ได้อะ
นี่มึงเห็นกูบ้าเหรอติดทีละสามทีเนี่ย
<laughs> มันดังเอ้ยมันเปิดหรือยัง
เออ นี่ครับ
ไอ้ต้นนี่กวนแต่เช้าเลยครับทุกท่าน
ต้อง กวนต้องกวนครับแต่เช้าแล้ว
ได้แล้วครับผมโอเคครับ
นะ กวนมันแต่เช้าเลยครับทุกท่านเนี่ยนะก็อ่ะเดี๋ยวรอหน่อยไม่ถึงพันไม่พูดดีกว่านะพี่นะเดี๋ยวหลุดข่าวมันไม่คุ้มอ่าพูดเรื่องของเมื่อวานไปก่อน
อืม
เมื่อวานสนุกไหมครับ
สนุกครับสนุก
นะสนุกไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านที่เข้ามานะครับผู้ติดตามจะห้าอ่าผู้เข้าชมห้าร้อยยอดไลค์ประมาณสามร้อยแปดสิบกว่าๆมันมันแปลกๆสวัสดีเจนิดครับ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยนะพี่นะ
เสียงยอยศเจ้า
เสียงย่อมยอยศเจ้าใช่ป่ะพี่
ใช่
เสียงเสียงย่อยอยศเจ้าใช่ไหม
ย่อมไม่ใช่
ย่อมเหรอสนุกนะครับใครว่าสนุกกดเก้าก่อนให้กำลังใจผู้จัดงานข้าวไม่ได้กินเลยครับท่านทุกท่านเชื่อไหมครับโต๊ะจีนทั้งหมดเกือบสิบโต๊ะสมเกียรติกินไส้กรอกอีสานอยู่สี่สิบอันไม่เกินสิบอัน
อะไรไหมครับ
อ่ามาเลขเก้าเพียบใช้ได้ใช้ได้โกรธทนายขาดประกวดร้องเพลงอาจารย์เสงก็เล่นเกมนานนะผมต้องโทษอาจารย์เสงด้วยอาจารย์เสงเล่นเกมนานนานนะแต่มันก็มันดีอ่า
กำหนดการเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสม
นะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับขอสักพันนะพี่น้องเลยให้มันคุ้มค่ากับสายลับที่รายงานข่าวมา
สวัสดีทุกท่านนะครับเสียงหายมาแล้วเนาะไม่เสียครับไม่ไม่มีประโยชน์แล้วครับพี่ทนาย
ฮะ
ไอ้นี่วุ่นวายกับผมจะเลย
มึงไง
อ๋อครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรนี่
เดี๋ยวติดเดี๋ยวออกเดี๋ยวติดเดี๋ยวออกพี่
มันสายมันเสีย
นะครับห้าร้อยแปดสิบเก้านะครับนะทุกท่านครับเมื่อวานนี้
อ๋อ มาต้นครับมาต้น
งานเอ่อเอ่ออะไรงานเติมใจให้กันผมได้เห็นบรรยากาศการเติมใจให้กันจริงๆด้วยนะพี่เสน
ครับ
อันนี้ไม่เสียบเลย
เมื่อวานนี้ลุงพลได้เติมใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนกับเอฟซี
ไม่ มันไม่ มันไม่ดังไม่รู้มันไหนต้องซ่อม
และเอฟ ซี ทุกคนยูทูบเบอร์ทุกคนที่มาเกือบหกสิบคนหกสิบนะพี่
ไม่มันต้องเสียบก่อน
ครับ
มันมัน
เมื่อวานกะโต๊ะไว้ว่าประมาณสักสี่สิบคนแต่เมื่อคืนนี้มาร่วมงานทั้งหมดรวมทุกคนเลยนะครับเกือบเก้าสิบคนครับปรากฏว่าทนายสมเกียรติต้องเปิดโต๊ะจีนเพิ่มอีกสามโต๊ะนะฮะกลายเป็นเจ็ดเจ็ดโต๊ะกลายเป็นสิบโต๊ะนะครับอาหารการกินสั่งเพิ่มใหม่อีกสามโต๊ะนะครับเมื่อวานนี้ทุกท่านก็เห็นลุงพลสนุกสนานมากร้องเพลงกำไม้ไม่ปล่อย
ปกติต้องเสียบ
ครับ
นะฮะ
เชิญลงครับ
แล้วก็ต้องให้อัญเชิญอะไรนะพระราชโองการไปนะ ต้องให้เมียขึ้นไปตาม
เอาเมียไปตาม
นะต้องให้เมียขึ้นไปตามถึงจะยอมลงนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ผมถือว่าให้คะแนนผมพอใจ นะครับผมเห็นว่างานที่จัดสนุกสนาน แล้วก็ผมเองก็ได้ทุ่มเทนะครับทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ นะครับเหนือสิ่งอื่นใดวันเมื่อวานนี้ผมก็บอกแล้วว่าการจัดงานวันนี้เราจะไม่เน้นวิธีการอะไรมากมายเราจะเอาสนุกเอาฮาอาจจะมีถ้อยคำที่ไม่สุภาพบ้างก็ต้องกราบขออภัย นะกราบขออภัยจริงๆและก็เหนือสิ่งอื่นใดคือบางทีถ้อยคำวาจาผม หรือคณะหรือใครก็ตามใน YouTube เนี่ยช่อง YouTube เนี่ย อาจจะมีพฤติการลักษณะที่ไปแซวๆบุคคลภายนอกบ้างก็กราบขออภัยเหมือนกัน เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะพี่นะ
ครับ
ภาษาทางทีวีก็บอกว่าเพื่อเพิ่มอรรถรส ในการรับชมรับฟัง แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับอย่าขี้ใจน้อยนะฮะเพราะฉะนั้น
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแสนครับ
บางทีผมก็มีการแซวบ้างนะครับ อาจจะรู้สึกบางคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทนายสมเกียรติไปแซวเขาทำไมก็เป็นการ ก็แซวอะคำว่าแซวนะพี่นะ
อืม
เนอะ ทีนี้ ไอโอ้ยังไม่ถึงพันเลยพี่ไปอยู่ที่ใครอะไปอยู่ที่อาจารย์เสน ไปอยู่ที่บ่าวต้นต้องสามคนย้ายมานี่เลยครับ <laughs> เจ็ดร้อยเองครับเจ็ดร้อยกว่าครับขอสักพันนะจะพูดถึงเรื่องกรมข่าวลือ มีข่าวลือว่าลุงทนายหลอกอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ข่าวจริง เมื่อกี้ไม่ลือนะพี่นะ นะ เสียงลมแรงเหรอครับไม่นะ ลมไม่เท่าไหร่นะ
ลมพอดีพอดีครับ
แรงแรง
นะ อ่า ลุงทนายไปไปงานลุงพลไหมคะตอนเช้านี้อุ๊ย
อืม
เอาไงพี่
เซียนไปไหม
ไปไม่ทัน
โอเคก็สิบโมงไม่ใช่เหรอ
สิบโมงสิบโมง
อ๋อเหรอ
ครับ
แต่มันต้องไปกินข้าวกันก่อนนะ เมื่อคืนนี้เมียผมหลับปุ๋ยเลยอะ
ไปกินบ้างงานไม่ดีเลย
โอเค
ไม่มัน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 เสียดายเขา
ได้ไม่ไม่เข้าถึงสิบโมง
นะฮะ อ่าเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วครับ ควบ ควบครับ เก้าร้อยเก้าสิบแปดครับพี่น้องเครียดมันเข้าไปเครียดมันเข้าไปอาจถึงพันแล้วถึงเส้นใจเอาพูดได้แล้วทีนี้ เนี่ยทนายตลกกับพีทนะ บางคนบอกทนายตลก ลมตีกล้องเหรอครับไม่มั้งเพราะว่าพี่เขานั่งบังให้อยู่นี่เนาะ
ใช่ลมลมลม
ลมเหรอ
ครับ
อันนี้ไงพี่ เอาเอาพี่บังดีกว่านะ
ไม่ <coughs> เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
นะครับ
วันนี้ผมก็อยู่กับ
อยู่ทุ่งนาเนาะครับ
พี่พี่หว่างเหรอ
พี่แหวงครับ
พี่แหวงลุงแหวงนั่งอยู่นี่
ครับผม ครับ
ไอ้ต้นนั่งอยู่นี่
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกเลยนะครับพี่ทัศนัย
ครับ เดี๋ยวพี่แหวงค่อยๆดันช่องกันตรงนู้น
ครับผม
นะ ทุกคนกลับหมดแล้วครับ ไปหมดแล้วครับบ้านทุกหลัง ขึ้นกกอกหมดแล้วครับ นะขอบคุณ อย่าไปสนใจครับผู้คนที่ไม่เข้าใจค่ะทนาย คุณบัวสาวดังจริงๆค่ะ อ๋ ท่านทนายรับคำคดีน้องเองหรือเปล่านานไง
อืม
นานไง
อืม
แหมเมื่อคืนนี้เหมือนกับงานเปิดตัวอะไรนะแถลงอ่ารับงาน
แต่ข่าว
รับงานแล้ว
เลยนะ
<laughs> แต่แรงเงินทนายใหม่
นะเหมือนเปี้ยเลยนะ แล้วก็จะบอก เอฟ ซี บางท่านนะครับว่า มีบางท่านที่เข้ามาบอกเสียดายจังเลยที่ทนายเนี่ยไม่ได้มาร่วมงานเมื่อคืนนี้ด้วย
อืม
แสดงว่าท่านเพิ่งมาครับ
<laughs>
แสดงว่าท่านเพิ่งมาครับ นะแต่มันก็เป็นความน่ารักดีนะฮะคือเขาไม่รู้ว่าผมเขาไม่รู้ว่าผมมานะครับเขาก็เลยบอกว่าเสียดายจังเลยเมื่อคืนนี้งานสนุกจังเลยอ่ะ แต่ทำไมทนายท่านท่านทนายสมเกียรติไม่มา
มาจ่ายตังค์อย่างเดียว
หาตึม พี่ผมหาตึมผมนั่งอ่านเม้นต์อยู่ไง อ่านกล้องของใครอ่ะที่นั่งข้างๆไอ้โกโกไลท์โกโกไลท์ กำลังนั่งอ่านเพลินเลยอ่ะ เฮ้ยทนายไม่มาว่ะเฮ้ยน่าเสียดาย นะ ก็เลยตลกเลยครับผม
ตลกครับ
นะเสียงลมแรงมากนะครับเสียงลมค่ะทนายเอ๊ะเอาเอาใครบังดิ
เอาผมว่าผมบังคักแล้วนี่ผมบังคักแล้วนี่
พี่บังให้หน่อยนะ อ่ะพี่บังหน่อยนะ
ครับบังเยอะละ
อ่าให้พี่ก็บังให้
ไม่ไม่ลมปกติ
บังใกล้ๆนะครับ
นะ
ปกตินะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติทุ่งนาครับนอนนาครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้มีกระแสข่าวจากทาง อ่า อ่าอธิบดีกรมข่าวลือได้รายงานมาเมื่อเช้านี้ว่า พระท่านครับ ท่านสมเกียรติครับ <laughs> ท่านครับ มันมาแล้ว มันมาแล้วครับ นะ เขาบอกมันมาแล้วครับท่านอ่าบังผมได้ไหม มาแล้วครับผม เมื่อคืนนี้กลายเป็นข่าวลือว่าเมื่อคืนนี้ทนายสมเกียรติได้จัดงานเปิดตัว จัดงานเปิดตัวที่จะไปรับงานคดี no ข่าวลือครับทุกท่านครับ แสดงว่าไอ้คนที่ไปปล่อยข่าวลือนี่นะครับ
ครับ
นะฮะไม่ได้ดูหัวข้อเลยว่าเติมใจให้กัน นะครับไม่ได้เปิดงานแถลงข่าวเปิดตัวรับงานคดีซะหน่อย นะฮะ ทำไมถึงทำ YouTube กระแสผู้ต้องหาล่ะคะ
อืม
แมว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 แอดมินอยู่ไหมเนี่ย
เออ ตอบเลยครับตอบเลยครับ
<laughs> คืออย่างนี้ครับ ผู้ต้องหา ก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
แน่น
ตราบใดที่ศาลยังไม่ได้มีการพิพากษา
โอเค
และนะครับ ผมเองก็เป็นทนายความส่วนหนึ่ง ในคดีที่ดูแลผู้ต้องหา นะครับอย่างที่ทุกท่านได้ทราบว่าคดีย่อยๆทั้งหมดผมรับไว้หมดเลย นะครับจะว่าย่อยก็ไม่ได้นะปวดกระบาลเหมือนกันนะพี่คดีพญานาคเนี่ย กับคดีเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเราเราอย่ากล่าวหาใครผมขออนุญาต เอฟ ซี หรือท่านที่เข้ามาชมนะครับอย่าไปกล่าวหาว่านู่นนี่นั่นเลยเลยกัน นะ แล้วก็ มีข่าวลืออีกครับ นะครับว่าเนี่ยทนายสมเกียรติเนี่ย แอบซุ่มเงียบ มาติดต่อกับลุงพลเรียบร้อยแล้วนะ โนข่าวลืออีกครับ เนี่ยหัวโนไปสองโนแล้วนะเมื่อกี้บอกโนเนี่ยคือสองโนแล้วนะไม่รู้จะโนที่สามเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ เมื่อคืนจัดงานเพื่อพี่น้องยูทูบเบอร์และลุงพลให้มาผ่อนคลาย
อืม
นะครับทุกท่านเห็นไหมครับเมื่อคืนสนุกไหมฮะ
โอ
อ่าขอบคุณนะฮะคุณบีบอกผู้ต้องหาก็เป็นคนเหมือนกันวันหนึ่งถ้าคุณตกเป็นผู้ต้องหา
อืม
วันหนึ่งวันหนึ่งคุณถูกตกเป็นผู้ต้องหาทั้งที่คุณยังไม่ได้ถูกพิพากษาคุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูด วันหนึ่งอยู่ดีๆถ้าหากคุณเองไม่ได้กระทำการดังกล่าวแล้วท่านถูกตกท่านตกเป็นผู้ต้องหา วันหนึ่งท่านจะต้องเรียกร้องหาทนายความ ทนายความที่ท่านต้องหาต้องคือทนายความที่ดีด้วยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น คำว่าเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยกฎหมายยังคุ้มครองเขาอยู่ นะครับ ส่วนสุดท้ายแล้วศาลพิพากษาเขาอย่างไร ตรงนั้นก็ไปรอรับชมรับฟังแล้วก็ ค่อยตัดสินเขา นะฮะ เมื่อคืนดูแล้วสนุกสนุกมากค่ะ นะครับ สู้ๆค่ะทนายสมเกียรตินะครับทำอะไรก็ผิดไปหมด ดูตลอดเลยค่ะแต่ดูไม่จบง่วงนอนก่อน เมื่อคืนนี้ลุงพลเขย่าไมค์ไปประมาณเกือบชั่วโมงได้ไหมพี่
ครับได้
มุ่งกว่า
หนึ่งชั่วโมงนะครับ
กว่า
ยังไม่จ่ายค่าเวลาเลย
ค่าเวลาจ่ายแล้วพี่ไม่เห็นเหรอ
อ๋อ
แต่เหรอ
เขาเดินขึ้นไปจ่ายผมไง
อ๋ออันนั้นอัน
เออ
อ่า
นั้นสปอนเซอร์ผมเป็นคนคุมเวลาไง
อ่า นะครับ แล้วถ้ารู้ว่ารู้ว่าถ้าร้องเพลงแล้วได้ตังค์เยอะๆแล้วมอบให้กับทนายปล่อยร้องสักสองชั่วโมง
ใช่
นะฮะไม่ต้องให้ป้าแตนขึ้นไปเชิญ นะครับปล่อยร้องไปเรื่อยๆนะครับเวลามีเยอะ นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ผมมีความสุข คืนนี้ผมหลับสนิทโดยที่ไม่ได้ฝันนะพี่พี่ฝันไหม ไม่ฝันเลยนะ
ฝันว่าไม่ได้นอน
หลายวันอ๋อมีบางคนฝันว่าไม่ได้นอนครับท่าน
เดี๋ยวแถลงข่าวก่อนเดี๋ยวนักข่าวนักข่าวจะรอถามคำถาม
อ่า อ๋อมีนักข่าวด้วยโอ้โหมีนักข่าว
เออ ช่องใหญ่ช่องใหญ่ด้วย
มีนักข่าวภาคสนามด้วย เมื่อคืนนี้ห่วงป้าแตนอยู่แค่ครั้งเดียวทุกท่านเชื่อผมไหมตอนที่ลุงพลเต้นบีบอยแล้วยกเท้าขึ้นไป
ครับครับครับ
โอ้ยผมเห็นไหมใครเห็นไหม
ครับครับเห็นครับเห็น
ป้าแตนก็ยืนอยู่ระยะพอดีเลยครับนะ
อืมเนาะ
ดีนะไอ้ต้นอ้อมมันมาจุงไอ้ลุงจำลองออกเออไม่ลุงจำลองป้าจำลองออกไปกับป้าแตน
อาจำลอง ครับ
ไม่งั้นล่ะเข่าคู่ไอ้ขาคู่เลยอะ
<laughs>
dropkick เลยครับทุกท่าน
นอตเค้ก
นะผมก็เลย เออดีปลอดภัย นะครับเมื่อคืนป้าก็มีรอยยิ้มลุงพลก็มีรอยยิ้ม ผมสร้างรอยยิ้มให้เพื่อนผมนะครับ
นี่นะ
ผมไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะครับ นะครับ ผมไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะพี่นะต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะ เอ่อรูทีนแซดบายมั่งมี โดยคุณอ้อมบายมั่งมีน่ารักมาก นะครับรีอานะครับเมื่อคืนนี้บอสนุบอสแนน มาดูมาแอบดูคุณสู้คุณต้าเสียผู้เสียคนไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนนี้คุณต้าเพิ่งจะค้นพบตัวเอง นะครับว่าตัวเองโอ้เราเราเราชอบแบบนี้
ที่พอ
นะอันนี้ล้อเล่นนะครับเขาเขาก็แต่งตัวมาร่วมสนุก แม้แต่ต้นอ้อยังกลายเป็นผู้ชายครับทุกท่านคิดดู
ครับอ่า
นะฮะ
น้องชายผม
เมื่อคืนนี้ มันจริงๆต้องยอมรับว่ามันจริงๆครับ แล้วก็ ผมเห็นมีเสียงหัวเราะ รอยยิ้มอย่างน้อยได้ผ่อนคลาย แค่ช่วงขณะหนึ่งก็ทำให้คนมันคิดอะไรออกได้ นะครับอย่าไปตึงมากนักอย่าไปเครียดจับเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้ผมก็เลยถือว่างานประสบความสำเร็จต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์เสน ขอบคุณท่านเจ้าท่านเจ้าเมือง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 ภูด้วย อยู่ดีๆเจ้าเจ้าเมืองภูก็ไปแดนเฉยเลยงงเลยกูใส่ผ้าถุงไปแดนกับเขาสโลงไปแดนกับเขา
สร้างบรรยากาศ
นะ
สร้างสีสัน
นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่างานที่จะจัดต่อไป ไอ คิว for เอฟ ซี by มั่งมีหรือ by ลีอา ด้วยกันเนี่ย เอ่อ by ที พี Skin อะไรเงี้ยนะ เราจะจัดดีไหม เดี๋ยวขอปรึกษากับทางทีม เมื่อคืนลุงปล่อยผีเลยทุกอย่างนะมีคนบอกใช้ลุงปล่อยผีลุงร้องเพลงที่ แบบเต็มเสียงอ่ะคือตะเบงเต็มที่อ่ะ
อืม
เต็มที่ครับเต็มที่
อะไรที่มันอัดอั้นแน่นในอกเขาก็ระบายไป ซึ่ง พวกผมก็ถือว่าได้ทำงานเพื่อสังคมด้วยนะพี่นะอย่างนี้นะ ทำให้พี่น้องยูทูบเบอร์เนี่ยได้ผ่อนคลายกันด้วยนะ
ครับ ครับ
เมื่อคืนเป็นวันที่ช่องยูทูบเบอร์มามากที่สุด ประมาณเกือบหกสิบช่องนะครับอันนี้นับแบบทุกคนเลยนะทั้งช่องใหม่ช่องเก่า
ขอบคุณที่จัดงานแบบนี้นะคะขอบคุณมากครับพี่ทนาย
อ่านะครับ อ๋อครับผมได้ครับ นะฮะ ทีนี้ อ่ะ ก็ ข่าวลือสองข่าวลือไปแล้วนะครับว่ามีการแอบแฝงจัดงาน เพื่อแอบมาตกลงอะไรกันบางอย่างธุรกิจลับนะ
โอ้โห
สอง จัดงานเพื่อฉลองว่าเอ้ยมีการตกลงลับกันแล้วเรื่องงานคดีไม่จริงครับ ไม่จริงครับ นะครับผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับใต้เท้า นะนะพี่นะใช้คำแบบในศาลมาเลยนะ
ครับ
ใต้เท้าครับ ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ผมถูกใส่ร้าย ผมถูกกล่าวหาครับ ผมขอตั้งทนายต่อสู้คดีครับ นะฮะ
ทนายตั้งทนาย
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อคืนเป็นงานลื่นเริงเฉยๆนะครับแต่ผมย้ำอีกทีนะครับงานลื่นเริงบางทีผมใช้ถ้อยคำที่อาจจะดูแล้ว อ่าเป็นการแซวหรือเป็นการหยอกกัดจิกนิดนึงเนี่ย เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมรับฟังนะฮะทุกท่านอย่าถือสานะครับเมื่อคืนผมก็ได้กราบขอขมาไปแล้วกราบขอขมาอีกทีนะครับ พี่ๆน้องๆที่ผมไปพาดพิงอะไรเงี้ยก็กราบขอขมานะ ให้ลุงได้ปลดปล่อยผ่านแล้วค่ะเมื่อคืนวิ่งกดให้ทุกช่องจนนิ้วจนงานเลิก ปีกายทนายอะไรไม่ไม่ทันละ รักทนายเด้อ